สวัสดีค่ะ บดมีคำถามจากน้องคนหนึ่งถามว่า ทำงานที่อเมริกาเนี่ย ให้เงินค่าแรงยังไง เป็นรายเดือนไหม รายวันไหม แล้วรายชั่วโมงเขาคิดยังไง เพราะว่าน้องเคยได้ยินว่าที่อเมริกาเนี่ยจ่ายค่าแรงทำงานเป็นรายชั่วโมงนะ ใช่ค่ะ เขาจ่ายค่าแรงเป็นรายชั่วโมง ทุกงานเลยทุกงานเลย เพียงแต่ว่าการจ่ายให้เนี่ยนะ ก็มีแตกต่างกันไป เช่น บางคนเขาก็รับเป็นรายชั่วโมงแบบถ้าทำถึงจะได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ บางคนก็ได้เป็นรายชั่วโมง คือทุกคนได้เป็นรายชั่วโมงหมดแหละ แต่เขาจะรับเป็นกรณีว่า ถ้าทำถึงจะได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ อันเนี้ยอย่างป้าโอ๊ตไง ทำวันไหนก็ได้ตังค์วันไหนไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์แล้วไม่มีสวัสดิการนะ ลักษณะอย่างนี้คือทำด้วยตัวเองเป็นของตัวเอง แต่เป็นลักษณะว่าทำแล้วขึ้นตรงกับบริษัทแล้วเป็นการรับแบบที่ไม่มีสวัสดิการเนี่ยมีไหมโบทไม่รู้นะไม่รู้ สิ่งที่โบทรู้มาใหม่คือ มีอาชีพที่เป็นลักษณะเหมือนรับงานทำแต่ไม่ขึ้นตรงกับสังกัดใดเลยเนี่ย อย่างเช่น พยาบาลที่เขาเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ อันนี้โบทรู้มาจากผู้ชายที่เขาจ้างโบททำงานทำความสะอาดห้องให้เขาอะนะ เขาพูดถึงว่าพยาบาลที่เดินทางไปทำงานในสถานที่ต่างๆ ตามที่มีมาเนี่ย เขาจะไม่ได้ขึ้นตรงกับโรงพยาบาลใด ๆ แต่โบทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารับงานแบบไหนนะ เขาจะได้เงินที่สูงกว่าทำงานประจำอยู่กับโรงพยาบาล แต่เขาจะไม่มีสวัสดิการใด ๆ เลย แล้วก็เหมือนป้าโอ๊ตคือ ถ้ามีงานก็ได้เงิน ถ้าไม่มีงานก็ไม่ได้เงิน อันนี้ก็คือหนึ่งอันนะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ทำงานบริษัทขึ้นตรงกับบริษัทหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง เขาจะตกลงกันว่า จะจ่ายค่าแรงทุก1สัปดาห์ทุก 15 วันอะไรก็ว่าไป เขาก็จะคำนวณตามชั่วโมงที่ทำในแต่ละวัน แล้วก็คิดไปว่า7วัน 15 วัน แล้วเขาก็จะจ่ายทีนึง ก็คือโอนเข้าบัญชีธนาคารหรือจ่ายเช็ค หรือจ่ายเงินสดก็ตามตกลง ก็มีอีกอันนึงก็คือเหมือนมิเตอร์ จะรับเป็นเงินเดือนคือได้ค่าแรงเป็นชั่วโมง เป็นรายชั่วโมงหมดเลย คือเขาจะคำนวณค่าแรงตามชั่วโมงที่ทำแล้วก็คิดไปว่าทำงาน1วันเนี่ย กี่ชั่วโมง1เดือน คิดเป็นกี่ชั่วโมง แล้วก็คำนวณมาว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ ฐานเงินเดือนของอาชีพแต่ละอาชีพอ่ะ อันนี้ก็คือการรับเงินค่าแรงของอเมริกาว่าเป็นยังไงนะ นี่คือส่วนที่โบ๊ทรู้นะ การลางานเนี่ยที่โบ๊ทรู้มานะ ก็จะเป็นลักษณะว่าลา ไม่ต้องรอ3วัน7วันคือเขียนอีเมลแจ้งหัวหน้าว่าฉันจะหยุดนะก็ออกมาได้เลยอันเนี้ยก็คืออย่างบริษัทของมิสเตอร์เนี่ยแต่บริษัทของเพื่อน เพื่อนบอกว่าฉันน่ะต้องแจ้งล่วงหน้า7วันเหมือนที่ไทยอย่างเงี้ย โป๊ดคิดว่าก็อยู่ที่แต่ละบริษัทเขามีนโยบายแบบไหนยังไงแล้วแต่ละบริษัทก็มีสวัสดิการไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะ โดยรวมๆแล้วเนี่ยรายได้อะดีกว่าที่ไทยเพราะว่า ค่าเงินของที่เนี่ยเขาสูงกว่าแต่ ในทางเดียวกันคือค่าใช้จ่ายก็สูงเหมือนกันไงเพราะข้าวของเขาอ่ะก็คิดเป็นเงินของอเมริกันไม่ได้คิดเงินไทยเราไม่ได้ทำงานเงินอเมริกันแล้วไปใช้ที่ไทยไงนึกออกปะ ถ้าเราทำงานเราได้เงินเป็นอเมริกันเราไปใช้ที่ไทยอย่างเงี้ยมันเยอะนะยกตัวอย่างเช่นคนที่เขาทำงานโดยที่ไม่ต้องอยู่ประจำที่ก็ได้อย่างเงี้ยเขาไปทำงานที่ประเทศไหนก็ได้สมมติเขาไปอยู่ที่ไทยอ่ะฝรั่งเขาไปอยู่ที่ไทยแต่เขาอ่ะทำงานให้กับบริษัทที่อเมริกาแล้วเขาก็รับเงินเป็นเงินอเมริกาอย่างเงี้ยแต่เขาไปใช้เงินที่ไทยอย่างเงี้ยมันก็เยอะนะ แค่นี้พอจะเข้าใจนะขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะแล้วมีอะไรที่บดคิดว่าน่าสนใจสำหรับ ใครๆหลายคนที่ไม่รู้อ่ะแล้วคุณได้มาฟังอ่ะโบทจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ